มื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยอยากดูแล้วเรากำลังเร่งถ่ายให้นะครับผม ด้วยความ อดทน มุ่งมานะนะครับผม ดูไปนี่ละถ่าย แทนทำอะไรนี่
ดูวิว
นั่นแหละ
น่ารักที่สุดกินขนมด้วยร้อนไหม อย่าถามว่าร้อนไหม
ถามว่าร้อนไหมครับยัง
ร้อนไหม
รอดไหมดีกว่า
เยอะ
แม่ตอนนี้เริ่มเย็นๆแล้ว
น่ารักที่สุดกินขนมด้วย
อ่ะไม่รู้
วันนี้ถ่ายเสร็จกี่โมง
<laughs> ได้
กินเลย วันนี้ถ่ายเสร็จ
4ทุ่มฮะ
ปกติคิวถ่ายละครก็จะ4 ทุ่มครับผมมัน4 ทุ่ม ก็จะประมาณนี้
คนเป็นภูมิแพ้หายได้แล้วหายไวๆขอบคุณนะคะหายแล้วดีขึ้นแล้วค่ะกินยาแล้วเรียบร้อย
ไม่มีอ่ะ กินยาแล้วดีดคู่เลยนี่ยินคันๆนี่ไม่ใช่อะไรนะยุงกัด
ยุงกัดค่ะ
คันกันทุกคนที่ยืนแบบไม่แต่แบบกล้องขยับไปขยับมาก็ไม่ใช่นะโดนยุงกัดอยู่
อยู่เกาอยู่
<coughs> เกากันอยู่
เดี๋ยว อันนี้เราต้องรอมืดก่อนใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายหรือว่าถ่ายได้เลย แต่เหมือนเขาเซตทิ้งไว้แล้วปะ
น่าจะรอมืดนะ
แสดงว่าวันนี้เราถ่ายหมดเดย์เร็วใช่ไหม
<coughs> ยกปะ
ยกหนึ่ง
ยกทำไม่ทัน
ใช่เพราะว่ามันจริงๆมันมีซีนที่ผ่านหลังพี่ไปด้วย ที่พี่ต้องวิ่งตามการไป
POV
แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
มันเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชม หมายถึงยุ่งมันเริ่มมาแล้ว
ยุง เยอะนะฮะ
ทำอะไรกันอยู่กินข้าวกันยัง
กินข้าวกันยัง เธออย่าเข้ามาใกล้กันดิวะแล้วภาษาขยับออกเพื่อที่เราได้เห็นสองคนพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
ก็จะได้อ่านคอมเมนต์ไงจะได้ดู
อ่ะเห็นไหม
อ๋อ
ด้วยไง
เห็นชัดเจนมาก
ทั้งตัวเลยเห็นทั้งตัว
ก็เลยเห็นสองคนไงพี่โดก็อยู่ข้างหน้าไปหนูอยู่ข้างหลัง
หนูอยากผอม
จะได้ผอมไม่น่าผอมนะ
แรงมาก
ระวังไข้เลือด
ดูกินขนม
ออก ระวังไข้เลือดออกวาเลนไทน์นะพี่โดพี่การ สรุปว่ายังไงไข้เลือดออกวาเลนไทน์หรือว่าไข้เลือดออกก่อนวาเลนไทน์หรืออะไร
กำลังจะทานข้าวค่ะ
ดีมากครับผม
หยิบไปเยอะๆ
ช่องทัพต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะ
เมื่อกี้เรากินข้าวกันไปแล้ว
มัน
แล้วเราจะมาบริจาคข้าวให้กับยุงต่อ
เขาเรียกว่าบริจาค
บริจาคเลือด
เลือด
บริจาคเลือด
บริจาคข้าวก็คือเป็นไม่
ช็อต feel กันเองแล้วหนึ่ง อยู่ดีก็ช็อต feel ตัวเอง
ก็บริจาคเลือดไงถ้าบริจาคข้าว
เข้าใจ
มันเป็นเม็ด
โอเค เงียบ
พากันงงนะครับ
ไม่เตรียมกันก่อนนะวันนี้พี่การซนกี่รอบแล้วคะ
ไม่ค่ะหลับอย่างเดียวเลย
วันนี้เรียบร้อย
เปลี่ยนเหรอคะ
นี่ต้องรอมืดก่อนไหมพี่แนน
หนูไม่รู้
อ้าวโดนละอยู่ด้วยกันน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เอิร์ธบอกว่าไม่ต้องไปค่ะแล้วก็บอกให้เปลี่ยนชุดกลับบ้านได้เลย
นี่พี่เอิร์ธ อยากให้พี่โดกับพี่การไปกิน
อะไรนะ อะไรนะพี่
มีเติมด้วยเว้ย
พี่เอิร์ธทำท่าไหนเมื่อกี้น้องการ
เอิร์ธให้ผมถ่ายก่อนเหรอ
อันนี้ของค่ายนะ
ทำท่าไหนเมื่อกี้
ไลฟ์ของค่าย
ฮะ
พี่เอิร์ธ
เอาเหรอคะ
ใช่ไลฟ์ของค่ายค่ะ
พ่อลูกคุยกันนะ
ไม่ให้พ่อถ่าย
อันนี้คุณพ่อนะคะ
ก่อนเนาะ
นี่คุณพ่อกับคุณลูก
พ่อถ่ายก่อนเนาะ เดี๋ยวพ่อก็ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
พ่อกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวพ่อก็หมดแล้ว พ่อหมดแล้ว
ไปไหนอ่ะไปซ้อมวิ่งต่อ
ใช่ใช่
จริงอะครับ
เปลี่ยนค่ะแต่เดี๋ยวพ่อเข้าฉากก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลูกไปเปลี่ยน
โคตรฟิตเลยทุกคน